เฮ้ย
ระวังสั่นเดี๋ยวระวัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เข้มไอ้เข้ม ไอ้เข้ม ไอ้เข้ม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เข้ม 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 โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้สอบอะไรเฮ้ย ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ใครไม่รู้ทุกคนมาอยู่บนกระต๊อบครับเดี๋ยว ไม่เคลื่อนไหวเลยหายใจปะวะ ลองเข้าไปที่สม เข้าไปเลย ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้สมเข้าไปนะ หายใจอยู่ปะวะสม
คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงสำหรับบุคคลที่ชอบความหลอนๆชอบเรื่องผีเรื่องลี้ลับและขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอาจมีคำสบถหรือคำไม่สุภาพเด็กอายุไม่ถึง18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ เบิร์ดพาหลอนนะครับ วันนี้ต้องมันแน่ๆครับทุกคนเพราะว่าผมเอา2คลิปมา battle กัน คลิปแรกเป็นคลิปของ พิสูจน์ศาสตร์เขาไปล่าปอบผีโพงในป่าอ้อย โอ้โหคลิปนี้มันมากๆทุกคน และอีกหนึ่งคลิปที่มา battle ด้วยคือช่องเล่นกับผีครับช่องเล่นกับผีเนี่ยเขาไปล่าท้าผีและไปเจอคนเล่นของครับมันแน่ๆครับ มันแน่ๆเดี๋ยวเราจะไปดู2ช่องนี้กันว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าทั้ง2ช่องเนี้ย ผม ขออนุญาตเขาหมดแล้วนะก็เขาก็ใจดีเขาก็อนุญาตให้ผมนำคลิปมา react ได้สำหรับคนที่เป็นห่วงนะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ถามว่าขออนุญาตแล้วหรือยัง ผมขออนุญาตเขาหมดแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตามถ้าชอบแก๊งไหนก็เข้าไปกดติดตามและเข้าไปดูคลิปเต็มของช่องนั้นได้เลยนะครับไป battle กันครับ นี่ครับเพื่อนๆแก๊งแรกเป็นพิสูจน์ศาสตร์ช่องจริง Official แก๊งนี้ผมชอบมากรอบนี้เขาไป ล่า ที่ป่าอ้อย ไปล่าผีที่ป่าอ้อยไปเจอปอบผีโพงโอ้โห โคตรสนุกอะทุกคน ดูให้จบนะครับคลิปนี้มันสุดๆครับผม นี่ลุยครับผม
นะครับผม
โอ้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  my god มาอะไรเจออะไรเลย
ผมบอกพี่แล้วว่าผมเห็นไฟแล้ว
ดูอะไรเจออะไรเจออะไร
มันคืออะไรวะ
ผมไม่รู้แต่ผมบอกพี่แล้วว่าผมเห็นไฟอะไรแปลกๆใช่
แต่มันนวลๆนะ
แก๊งนี้สนุกครับเพื่อนๆ
กูไปไม่เป็นเลยครับนี่แต่มันนวลๆ
ไอ้คิมวันนี้ชื่อคิมกับพี่เดี่ยว
จับมือดิ เราอยากรู้อยากเห็นอยากท้าทายอยากลองมาถึงขนาดนี้ละคิมเชื่อพี่กูพามึงรอดได้ถ้ามึงสติแล้วฟังกู อย่าวิ่งหนีห่างจากกูแล้วรอกูด้วยไป เฮ้ย
โอ้ย สั่นเลยสั่นเลยโอ้ยอย่ามือสั่นมือสั่นพี่เจอมือสั่นแล้ว โอ้ย
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
โอ้แม่งเอ้ย แม่งวันเฮียอะไรเนี่ย
ขาอ่อนเลยกู เฮ้ยใคร คิมมันสูงเกินไปเปล่า
ผมก็คิดแบบพี่เลย ผมคิดแบบพี่เหมือนกัน
ป่าอ้อยอ่ะ
พี่ผมคิดแบบพี่เหมือนกัน
มึงดูลม
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งเป็นอันนี้เลยสัตว์
อย่างลกอะ โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
ไม่เสียวพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
สาวของสัตว์นั่นพี่เจระวัง
เฮ้ย
ว้าวพี่เจ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เข้มไอ้เข้มไอ้เข้ม ไอ้เข้ม เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้คิมโดนลากไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้เข้ม ไอ้เข้ม ไอ้เข้ม
โอ้ป่าอ้อย
ไอ้เข้ม โอ้ยเหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เข้ม ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เข้ม เข้ม เฮ้ย เข้ม
หายไปแล้วทุกคน
ครับ ครับลุงผู้ใหญ่ ครับครับแต่ว่าเดี๋ยวครับผมเข้าใจผมครับขอบคุณครับครับแป๊บนึงครับครับขอบคุณครับ เดี๋ยว เข้มส่งเสียงให้พี่หน่อย เฮ้ย อยู่ไหน ฮะ ไอ้เข้ม เฮ้ยเฮ้ยใครวิ่ง ใครวิ่ง
โอ้โหหนุกว่ะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยว มันมีเสียงผู้หญิงหัวเราะอยู่ทางนี้ และมีเสียงผู้ชาย
วันนี้จะเจอคิมไหม
เข้ม กูแย่นะเว้ยมึงอย่าเป็นอะไรนะไอสัตว์ ฮะ โอ้ย เฮ้ย
โอ้ยมีเสียงมีเสียง
มึงอยู่ตรงไหน ไอ้เหี้ย มันสูงเกินไปว่ะคิมเอ้ย
โอ้โหเป็นต้นอ้อยมันสูงขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าว ตอนนี้ชาวบ้านได้มาช่วยเราหานะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังแปลกใจกับการค้นหา
โอ้ชาวบ้านมาช่วยหาเลยอะทุกคน
ครับผม คือ เขาหาอีกป่านึง
ชาวบ้านมาช่วยหาเลยอะครับทุกคน เฮ้ยนี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะ
ซึ่งเขาบอกว่าได้ยินเสียงมันอยู่ป่านั้น ทีนี้ กูจะต้องไปหาป่าไหนวะเนี่ยคิมเอ้ย เข้าไปดู
อันนี้ไม่ใช่คิมนะ มาช่วยหา
เฮ้ยพี่
อะไร
เจอไฟฉายพี่
เฮ้ย
เจอไฟฉายครับ
ไฟฉายมัน
เฮ้ย
เดี๋ยว
พิม พิม
ไอ้เข้มส่งเสียงให้พี่หน่อยเร็ว เฮ้ย พี่ ไม่ใช่เสียงไอ้คิมมันเนี่ย ไม่ใช่เสียงไอ้คิม ส่งเสียงให้พี่หน่อยเร็ว
โอ้ยลุ้นอ่ะใจช่วยคิมอ่ะ
เออ ไอ้เข้มเสียงมึงเปล่า
พิมเปล่าอ่ะ
เสียงคิม
พี่เสียงมาทางนี้
เสียงคิมเสียงคิม
พิม
กูไม่เคยเจออย่างนี้เลยเฮียแล้วเป็นครั้งแรกโดยมาถ่ายในป่าอ้อย
คิมได้ยินพี่ไหม
กูไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องอย่างนี้เลย เฮ้ย พี่ เดี๋ยว
เสียงกรี๊ดทุกคนนะ
ได้ยินนะใส่หูฟังอาจจะได้ยินเสียงกรี๊ด
เฮ้ย
เมื่อกี้นะ
พี่เจอไหมครับ ไม่เจอ
เดี๋ยวเราต้องซื้อไฟเพิ่มเนี่ยเฮีย
ไม่แต่เสียงมันมาจากข้างหลังเรา
ใช่
แต่ชาวบ้าน 2-3 คน
อยู่ฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งนู้น
พี่
เดี๋ยว
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โห
พี่เป็นไร
เดี๋ยว
เฮ้ยเจอแล้วเหรอ
ไหน
อยู่นี่
เฮ้ย
ไอ้เกม
เดี๋ยว
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยพี่เฮ้ยมันเลือดเหรอ เลือดเหรอ
พี่ คิม
ปากมันเลือดเหรอเดี๋ยว พี่ ดิพี่ดิปลุกมันดิ
คิม
ไอ้เข้ม
คิม
เฮ้ยพี่ตีมันดิ
คิม
ตีมันดิ
ตื่นตื่นคิมคิมตื่นตื่น
อย่าไปโดนไก่ ไม่ต้อง
คิมคิม
ไอ้เข้ม
คิม
เฮ้ย
ลุกดิ
ฟื้นแล้ว
โอ้
โอ้ไม่เป็นไรเว้ย
ยเฮีย กูใจหายใจคว่ำหมดมึงรู้ไหม
เฮ้ย
ฮะ โอ้สาธุเด้อ พระแม่ธรณีเจ้าที่ทางเจ้าป่าเจ้าเขา
จบแล้วโคตรมันเลยทุกคน สนุกมาก ไปดูเต็มๆได้นะครับผมที่ช่องพิสูจน์ศาสตร์ช่องจริงเลยนะครับผมทาง YouTube เข้าไปดูเต็มๆได้ผมแค่ตัดส่วนหนึ่งมา นี่ขนาดส่วนหนึ่งอย่างมันขนาดนี้ทุกคนไปดูเต็มๆได้เลยนะครับ อันนี้เป็นช่องเล่นกับผีครับและวันนี้ผมเอาคลิปที่เขาไปไลฟ์สดแล้วเจอ คนเล่นของครับไปดูกันคลิปนี้ก็สนุกมากๆไปดูกันครับ
กลับมาที่โลตรงนี้นะครับที่คราวที่แล้วผมเจอ ผู้ชายนะเป็นผีโพงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ผีโพงหรือเป็นผีอะไรเราก็ไม่รู้
บ้านตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านโดดๆบ้านเดียวนะไม่รู้ว่าแกเนี่ยเล่นของหรือเปล่าแต่เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีคนอยู่นะสม
ประวัติคนเล่นของอ่ะ
ใช่ คนเล่นของหรือเปล่าไม่รู้แต่เคยมีคนอยู่นะครับตรงนี้แต่แกไม่ได้อยู่นานแล้วนะหายไปไหนเราไม่รู้นะครับ ฮะ
หมาเห่าอะไรวะจ๊ะ
หมาเห่าไม่รู้ดังมาจากในหมู่บ้านนะทุกคน
หมาเห่าอะไรนะครับ
น่าจะเห่าคนหรือเปล่า ดังไกลมากนะ
ดังในหมู่บ้าน
ดังในหมู่บ้านนะทุกคนเฮ้ยอะไรฮะ
กิ่งไม้กิ่งไม้
เตะท่อนไม้เตะท่อนไม้
เตะท่อนไม้ ระวังด้วยระวังระวัง <coughs> อันตรายมากๆฮะทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงอะไรเฮ้ยฮะ
เมื่อกี้มีเงาอะไรดำๆวิ่งไปฝั่งนู้นปะ
มีเงาอะไรดำๆไปดูดิ
เมื่อกี้มีเงาอะไรดำๆ
เดี๋ยวก่อน คนสมเห็นเงาดำๆครับ
มันวิ่งมาฝั่งนี้นะครับทุกคนครับ
วิ่งมาฝั่งนี้ผมไม่ทันมองนะเมื่อกี้
พอดีมองมาเลยแจ๊ค
มี ฮะ อะไร เฮ้ยไอ้สมอะไรเฮ้ย
โอ้ โห
ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ใครวะแจ๊ค
เฮ้ย
ใครไม่รู้ทุกคนมาอยู่บนกระต๊อบครับเดี๋ยว
คนมาอยู่บนกระต๊อบนะ
ตกใจหมดเลย ฮะ เดี๋ยวก่อน ลองสื่อสารกับเขาดิสม ไอ้
<laughs>
ใช่คนหรือเปล่าวะ
พี่ครับ
เฮ้ย เห็นอย่างนี้เลยว่ะ
โทรศัพท์ มองไม่ค่อย
นี่น่าจะเป็นคนเล่นของที่เขาว่า
ฮะ
กล้องไม่ค่อยชัด
ใช่คนหรือเปล่า
โหหลอนว่ะ
คนเล่นของมาวะสม ที่ชาวบ้านเขาพูดอะ ทุกคนตอนนี้ผมเจออีกแล้วนะเจอแล้วครับ
เจอแล้วนะครับ ทุกคน
นั่งนิ่งเลยอะสม
นั่งนิ่งเลยว่ะแจ็ค
นิ่งกิ๊บเลยทุกคน ไม่เคลื่อนไหวเลยหายใจเปล่าวะ ลองเข้าไปที่สมเข้าไปเลย
คุณนิ่งเลย
คนเจอนะครับ
นิ่งเลยอะ
ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้
เข้ามาก็เจอเลยนะครับทุกคนครับ
สมเข้าไปนะ
ผมเนี่ยเข้ามาแล้วเจอเลยนะครับทุกคน พี่ครับ พี่
มันหายใจอยู่หรือเปล่าไหน
โอเคไป
ไปคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวอันตรายนะ เดี๋ยวหายใจอยู่เปล่าวะสม
พี่ครับ
เฮ้ยไอ้สมเดี๋ยว มันติดอะไรวะเนี่ย
ชอบ
มัน
จับเหรอเมื่อกี้มันจับ
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
คุบเลย
ใจมันกล้าเลย
คิดว่าไม่หายใจครับยังหายใจอยู่ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมา
นี่ครับ แจ็คเลตามองกูปะ
เลตามอง
พี่
ไม่วิ่งครับวันนี้สมจะไม่วิ่งนะ เราไม้กี่เกียร์ที่สม เดี๋ยวไอ้สมเดี๋ยว เล่าให้ฟังนะพวกผีโพงเนี่ยเกิดจาก คนเล่นของครับแล้วของเข้าตัวนะแล้วจะเป็นคนบ้านะครับ นะ เดี๋ยวให้สมล็อกล้อข้างหน้าไว้
ข้างหลังเลยข้างหลังเอาจับเลยจับเลย
ระวังด้วย
เปิดคลิปแล้วเจอเลยนะครับเดินเข้ามาแล้วเจอเลยนะครับทุกคนครับไม่รู้ว่ามันใช่โคลนหรือเปล่านะ โคลนหรือเป็นอะไรกันแน่ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนครับ แจ็คระวังด้วย มองหน้าขมิ้น แจ็คมันใส่หัว
มับเขาให้
ไม่กล้าว่ะทุกคน
ไม่กล้าโธ่
ใจไม่ถึงพอว่ะ
ไปขนาดนั้นแล้ว
ทุกคนครับใจไม่ถึงพอครับ มอง
อุ้ยแต่แค่นั้นก็สุดยอดแล้ว
แจ็ค ไอ้เชี่ยมีตาขาว
ตาขาว คนปกติต้องมีตาดำดิ
ไอ้เชี่ยเข้าไปใกล้ๆมีตาขาวไอ้เหี้ย
เราก็ลุ้นไปด้วย
ตาขาวอย่างเดียวเลย ไหนดูดิมันเป็นไง
เอาเหี้ยมีตาขาวเฮ้ยแจ็ค
เดี๋ยว เหมือนคนนั่งสมาธินิ่งกิ๊บเลยอะครับ นิ่งกิ๊บเลยทุกคน เหมือนไม่หายใจครับ
คนเล่นของหรือเปล่าวะ
ผมดูลักษณะเนี่ยผมเดาได้เลยนะครับว่า เป็นคนเล่นของ 100% นะเพราะว่าตรงไม้ฟากเนี่ย จะมี น้ำตาลเทียนหยดอยู่นะครับแล้วก็ผมเจอขวดอะไรสักอย่างนะมีน้ำอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เยี่ยมมากๆน้องๆเก่งมากๆคนที่เข้ามาดูถึงคลิปนี้นะครับผม บอกเหมือนเดิมเลยว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและตัดไปเลยที่ว่า หลอกหรือว่า เฟคขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ ทุกคนอย่าไปคิดอย่างนั้นให้กำลังใจกันทุกคนให้กำลังใจกับเพื่อนๆพี่ๆที่ทำคลิปสนุกๆมาให้พวกเราดูแบบนี้ครับ ถ้าไม่เชื่อถ้าสมมติว่าคุณไม่เชื่อคุณก็คิดแต่ว่าเขาทำคอนเทนต์ เราจะได้ไม่รู้สึกว่าอยากจะไปคอมเมนต์ตำหนิเขา ยังไงผมฝากกดติดตามทั้ง2ช่องทั้ง พิสูจน์ศาสตร์แล้วก็ เล่นกับผีด้วยแล้วกันนะครับรวมถึงช่องเบิร์ดพาหลอนด้วยนะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็คุยแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้นะครับ เอาแบบสุภาพสุภาพกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ